เปิดสูตรไอเดียอาหารเช้า ซื้อขนมปังมาแล้วหนึ่งแถวเราจะต้องใช้ให้หมดให้คุ้มกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไอเดียอาหารเช้าของเมื่อวาน ก็ไปดูได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ ขนมปังชีสไข่เยิ้ม ส่วนวันนี้นะคะที่เราจะเพิ่มเติมมีแค่ไส้กรอกกับเชสดาชีสเท่านั้นค่ะ ไปดูกันเลย
เริ่มจากส่วนผสมค่ะ เราใช้ขนมปังห่อเมื่อวานให้หมดกันนะคะ อันนี้เป็นโฮลวีตเนื้อละเอียด แล้วก็ไข่เชสดาชีส ไส้กรอกที่ชอบเลยค่ะ บีกเกอร์ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับเทไข่นะคะ จะได้เบาๆมือ ตัดขนมปังด้านในออกทั้งสี่ด้าน แล้วก็เลาะออกมาค่ะ ก็จะได้ช่องแบบนี้ แล้วก็หาช้อนที่มีน้ำหนักหน่อย บี้ขนมปังทั่วๆนะคะ ให้มันเป็นแบนๆแบบนี้ จากนั้นตอกไข่ใส่ถ้วย แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ตีให้เข้ากันเหมือนตีไข่เจียวปกติเลยค่ะ เทใส่บีกเกอร์นะคะ เพราะว่าจะได้เทลงขนมปังได้เบาๆมือ แต่ถ้าใครคิดว่ามือเบาพออยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องก็ได้เทจากถ้วยเลย หั่นไส้กรอกเป็นแว่นๆค่ะ อันนี้ทรายใช้ไส้กรอกเวียนนาชีส อืม ใส่ว่ามีดใส่ทื่อไปหน่อยนะ อ่า เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ปะ ตั้งกระทะกันดีกว่า กระทะนะคะใช้ไฟอ่อน แล้วก็น้ำมันพืช ใช้ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ ทาบางๆทั่วกระทะ วางขนมปังลงไป ค่อยๆเรียงไส้กรอกลงไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เทไข่ลงไปค่ะ เบาๆนะ ไม่งั้นมันจะทะลักออกมา ค่อยๆเททีละ layer ก็ได้ให้มันสุกนิดนึง จะทะลักน้อยหน่อย แล้วก็ค่อยเติม ไม่ต้องใช้ไข่จนหมดก็ได้นะคะ เอาเท่าที่มันใส่ได้ก็พอ จากนั้นก็วางเชสตาชีสลงไปค่ะ โปะด้วยขนมปังที่เราบี้เอาไว้ รอสักพักนะคะ แล้วก็กลับด้าน <laughs> อันนี้ทะลักจนได้ เพื่อนๆอาจจะทำได้สวยกว่านี้นะ อ้าว เสร็จแล้ว เรียบร้อย ขนมปังไส้กรอกไข่นุ่ม เราลองมาตัดกันดูดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง นี่ เขาก็มีความกรอบนิดนึงนะ อ่ะ เราก็จะได้ layer นะคะ มีไส้กรอกกับไข่นุ่ม ชีส แล้วก็ขนมปัง เอามาประกบสองชั้นก็จะน่ากินยิ่งขึ้น ใส่กล่องให้เด็กๆไปกินในรถก็ได้นะคะ
เรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งไอเดียอาหารเช้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบสูตรอาหารที่ทั้งง่ายแล้วก็อร่อยมากแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Very Mommy ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ จะได้แบ่งให้ทุกๆคนได้ทำเมนูสนุกๆกันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย ทานให้อร่อยนะ